ขบวนรถด่วนดีเซลรางที่ 75 ครับ กรุงเทพหัว กลางกรุงเทพอภิวัฒน์หนองคายครับ แล้วออกจาก ในชานชาลาที่ 1 ประตูบีครับ ก็ผมไปอยุธยานั่งรถ ขบวนรถด่วน ดีเซลรางที่ 75 ครับ แต่ขบวนรถด่วน พิเศษ ดีเซลรางในวูซีเตอร์ ที่ 7มาเป็นบางแห่งครับ ผมนั่งขบวนรถ ด่วนดีเซลรางที่ 75 ครับ ผมทันที่ 4 ครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ใช้บริการ เมื่อ 2 ปีแล้วครับ เมื่อเปิดใช้บริการวันที่ 19 มกราคม 2566 ครับ ใช้ 2 ปีแล้วครับ ที่วิ่ง กลาง ทีมอาชีวัฒน์ครับ ก็ขบวนนี้ ขบวน รถด่วนพิเศษที่ขอครับ ขบวนรถด่วนดีเซลรางที่ 75 กลางกรุงเทพอภิวัฒน์หนองคายครับ ก็ผมไปอยุธยาครับ